กราบสวัสดีเพื่อนๆที่ เล่น Terraria ด้วย และผู้ที่เข้ามาดูหรือศึกษาไว้ก่อน ก่อนจะเข้าไปเล่นจริงๆ ซึ่ง อะไรก็ช่าง วันนี้ก็จะมาสอนทำ ปั๊มน้ำนะครับผม แต่ถ้าเครื่องใครแหลกเนี่ย ก็อาจจะปั๊มไม่ได้ หรือปั๊มได้แค่ถังแรกถังเดียว save ย้อนมาหมดเลยไป ก็เมื่อกี้ก็อัดไปแล้วนะ แต่ Terraria มันย้อน save มา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรือว่า lag เกินไป ขอเก็บของไว้ก่อน โลกนี้ก็ยังเป็น normal อยู่ ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผม และเป็น expert ด้วย ขั้นแรกเราต้องมีถังก่อน ซึ่งกูก็ไม่ได้เตรียมไว้ ให้ตายเถอะ ค้างหมดเลยดีไหม เก็บอะไรอีกวะ แล้วก็ เราจะต้องมีถังเปล่า แล้วก็ถังน้ำอีกหนึ่งถังเก็บก่อน อะไรวะ ก็ เราก็จะต้องทำประมาณว่า เราก็ต้องวางบล็อกไม้เป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ย ไอ้ที่ลักษณะเหมือนจอยเกมเนี่ย กล่องเหลี่ยมๆเนี่ย ลักษณะมันจะประมาณ ความหนาก็20บล็อก ก็ประมาณเนี่ย ขนาดเท่าจอยเกม เหมือนจอยเกมอะ เอาง่ายๆ ซึ่งผมก็ทำไว้ที่ณด้านบนนี้ นี่ ซึ่งก็ปั๊มไว้เยอะพอสมควร มันปั๊มยังไงเราจะมาดูกัน ขั้นแรก เตรียมถังน้ำหนึ่งถัง โอ้ย speed เนาะ ขั้นแรกครับผม เราก็ต้องเอาถังน้ำมาไว้ตรงกลาง แบตเตอรี่เหลือน้อย ทุย ทุกวันนี้แบต ก็ต้องนำถังน้ำนะครับ วางไว้ตรงกลาง จึ๊บ มันก็จะเป็นสองถังอย่างนี้ แล้วก็ตักมาปั๊มได้ทีละหนึ่งถัง อ้าว กูก็วางผิด วางผิดอีกอะ <laughs> ซึ่ง part หน้านี่ก็ น่าจะเป็นการสอนหาของ สำหรับ player ที่ประมาณกลางเกมแล้ว ท้ายเกมแล้วดิ แต่ตอนนี้ไม่ค่อย lag เท่าไหร่ก็ปั๊มได้สบายบือ แต่ถ้าไม่แม่นยำก็อาจจะปั๊มไม่ได้ ต้องใช้ความแม่นยำนิดหน่อย อ่ะ จึ๊บ เราก็จะทำอย่างนี้จนกว่าถังน้ำมันจะหมดไป เออทำไมครั้งนี้มันไม่แหลกวะ อะไร ก็ชาร์จอยู่เนี่ย what the fuck ก็นะผม ถ้าเครื่องใครไม่แหลกนะครับผม ก็จะปั๊มได้ทีละหนึ่งถัง มันก็มีวิธีปั๊มอย่างอื่นอยู่แหละ แต่แค่จำไม่ได้แค่นั้นเอง และพวกไอเทมที่ใช้อยู่นี่ก็เล่นจบมาแล้ว เอ๊ะ แต่ก็แดดได้อยู่นี่หว่า โอเคครับผม สำหรับ part นี้ก็คงมีแค่เท่านี้ก่อน ซึ่งวิธีการปั๊มน้ำนี้เหมาะสำหรับการทำจุดตกปลามากที่สุดแล้ว เกมนี้ต้องมีจุดตกปลา เพื่ออะไร เพื่อหาของดีๆมาใช้ยังไงล่ะ อย่างเช่นเผลอๆตอนตกปลาอยู่ก็อาจจะได้ของเวทมา หรือไม่ก็สัตว์ขี่ ใช่ เกมนี้การตกปลาเป็นอะไรที่วิเศษมาก ตอนนี้ก็แค่ทำการปั๊มไปเรื่อยๆทีละหนึ่งถัง โอเคครับสำหรับ part นี้ก็สวัสดีครับ เกะกะจังวะ